บรรยากาศที่อำเภอสวนผึ้งนะครับวันนี้เขามาอำเภอสวนผึ้งกันครับมาเล่นน้ำเล่นนั่งกัน
ลง YouTube
หัวหน้าเจ๊ดูเด็กกุ้งมันใส่คือหลายแท้กุ้ง อู้เด็กกุ้งตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆอู้กุ้งไข่ทั้งนั้นเลย
อู้ยกุ้งคือตัวใหญ่ใช่ปะ
กุ้งไข่หัวมัน
อู้กุ้งไข่ของมันวันนี้เขาเรียก กุ้งไข่ของมันเหรอชื่อมัน
ใช่ใช่
โอ้ เดี๋ยวนะโอ้กุ้งนี่ย่างแล้วปลาหมึก
จะถ่ายพี่เบียร์
โอ
เอาใช้หน่อ้ย
นี่พนักงานทำพาสว่าหน่อยคุณทำงานที่นี่กี่ปีนะครับ
อ๋อพอดีทำมาประมาณ2-3 ปีแล้วค่ะ
โอ้ผมเพิ่งรู้ผมมาเที่ยวที่นี่
หันไปหาไอ้เพื่อนนี่ล่ะโต๊ะคน
สวยดีนะบรรยากาศนะ ดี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 
ถ่ายให้สวยนะคะ
โอเค ยิ้มหน่อยครับเจ๊ครับโอ้ มาทะเลวันนี้ไม่ใช่ทะเลทะเลกลางทุ่ง ทะเลกลางทุ่งเจ๊ครับวันนี้สบายดีป่ะครับวันนี้ มาจากไสนอครับเนาะมาจากไสนอ
สบายดีอยู่ คุณละแม่จากอีสานอีสานเหนือ
อีสานบ่ โอ้มาหอดสวนผึ้งพี่บ่
เอออีสานเหนือแถว
นี่ติดรอยต่อพม่าด้วยครับเด้อ
ติดฝั่งลาว เบาเด้หนูในที่ละเบาสำเนียงเพอ
บอกภาษา ฟังภาษาเรโน่มันเป็นยังไงจะไปไสครับมาเบิ่งภาษาอีสานว่าภาษาเรโน่เขาว่าอย่างไรไปอย่างไรก็ผมเคยได้ยินอยู่บอกม่วน
พี่ ไปพี่เหลือไปพี่เหลือ
ไปพี่เหลือไปสุเหลือวะไปเสือมีมือระโบบ่นั่นจะบ่
เออ
เป็นไงครับสบายดีบ่อยู่มไหนลูกอยู่มไหนตอนนี้ อยู่ป .8 เหรอ
หันไปหารถนะ
โอ้นี่ครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศมาแล้วเนี่ยบรรยากาศที่สวนผึ้งเฮาบรรยากาศมาเที่ยวยังมาอีกขั้นหนึ่งครับนี่รถมาน้ำกันมาจากนู้นครับ
ยังไม่มาอีกคันหนึ่ง
ปทุมธานีเฮามาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับผม
คันหนึ่งมาบ่ถึง
มื้อนี้ครับมื้อนี้มาเที่ยวเลยครับมื้อนี้คุณน่ะ น้ำทะเลไหลกำลังไหลสะอาดของกินมากมาย ก็มาใหญ่กันเพิ่งก็พากันมาเที่ยวกันนะครับมาเล่นน้ำเล่นทะเลกันของกินน้องยังมากมาย
หันไปหาทางลัด
โอ้ โอ้เมาแล้วบ่ครับเมาหรือยังครับเมาแล้วบ่ มันนะ มาจากไหนครับมาบ้าน
มาจากกำแพงครับ
กำแพงโอ้
ช่างภาพช่างภาพ
โอ้ช่างภาพมาจากกำแพงเพชร มาถึงที่ตรงนี้เลยอำเภอสวนผึ้งเลยใช่ไหมจากกำแพงโอ้เดินทางไกลเนาะ อันนี้คือใครครับนี่คนที่ถ่ายรูปตรงนี้อันนี้แฟนเหรอโอ้เขาเป็นฝีมือย่างกุ้ง โอ้หัวหน้าครับโอ้ อาบังอาบัง
เดี๋ยวผมกำลัง
โอเคครับแค่นี้ก่อนเด้อครับแค่นี้เด้อ